สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า Bottega Veneta Card Case on Strap ใบนี้กันนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นกระเป๋ามันก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นกระเป๋าสตังค์กระเป๋าใส่การ์ดอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยจริงๆมันก็มีหน้าที่แค่ใส่การ์ดแค่ใบ 2 ใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสายที่มันห้อยคอได้นั่นเองนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยผมก็มีการเข้าออฟฟิศนะครับก็คืองานที่ผมทำมันก็จะมีแบบไปเข้าตึกนั่นตึกนี่อยู่เรื่อยเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีแบบพวกบัตรที่เอาไว้แลกกับทางรปภ.หรือว่าบัตรที่ออฟฟิศนั้นเขาออกให้เรานะครับเพื่อเอาไปติดเข้าประตูอะไรแบบนี้นะซึ่งหลาย ๆ ที่ก็อาจจะไม่ได้มีนะแต่ว่าถ้าเป็นออฟฟิศสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะมีประตูอัตโนมัติที่ต้องใช้บัตรพวกนี้สแกนเข้าไปแล้วนะครับดังนั้นผมก็เลยหาวิธีที่จะพกบัตรพวกนี้ได้อย่างง่ายนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปนะหรือว่าบริษัทโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะมีการให้ตัวสายคล้องคอมานะครับปกติเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆแล้วก็ตัวสายคล้องคอเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นตัวพลาสติกเรียบๆนะครับหรือว่าพลาสติกแข็งๆแล้วก็ตัวสายเนี่ยมีการห้อยขึ้นมาด้านบนแล้วก็อาจจะมีการสกรีนโลโก้ของบริษัทนั้นๆที่ตัวพนักงานนั้นอยู่นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้แบบนั้นอ่ะโอเคมันก็ดูแบบเป็นอะไรที่มันดูมาตรฐานดีนะมันก็ดูใช้งานได้ง่ายแล้วนะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆแล้วนะครับแต่แน่นอนมันดูแบบค่อนข้างจะเป็นสไตล์พนักงานออฟฟิศอะนะครับมันดูอาจจะเหมือนคนอื่นเกินไปนะซึ่งถ้าเกิดเราอะอยู่ในบริษัทที่เขาซีเรียสมากนะครับว่ามันต้อง unity มันต้องเหมือนกันเป๊ะๆเลยอะอันนั้นก็อาจจะเป็นจะต้องใช้อะไรแบบนั้นอะไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับแต่บางบริษัทหรือว่าบางที่ที่ผมไปอะผมก็ไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับผมก็ไปเป็นแบบเหมือนที่ปรึกษาเข้าไปคุยงานเป็นช่วงๆเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มีสายคล้องคอแบบพวกนั้นอะอย่างเป็นทางการดังนั้นก็เลยมองหาว่าแล้วอะไรที่แบบมันจะเอามาใช้เก็บการ์ดพวกนี้แล้วก็ห้อยคออารมณ์เหมือนกับเราทำงานออฟฟิศแบบปกติอะแต่ว่าก็จะมีความแฟชั่นมีความ trendy ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็เลยเริ่มตามหาละเริ่มลาดตระเวนนะครับว่าแบรนด์เนมต่างๆนานาหรือว่าแบรนด์ยี่ห้อที่แบบเราชื่นชอบอ่ะมันมียี่ห้อไหนทำสายคล้องคอที่มันเท่ๆขึ้นมาบ้างนะครับซึ่งชื่อแรกๆที่ผมตามหานะคือ Prada แล้วก็ Dior นะครับคือ Dior เนี่ยจะมีรุ่นหนึ่งเป็น lanyard ใส่การ์ดได้ 2-3 ช่องแล้วก็มีสายห้อยคอที่อลังการมากนะครับของ Dior นี่ราคาแพงเลยนะประมาณ 20,000 บาทซึ่งของ Dior เนี่ยหาไม่ได้เลยนะครับในไทยในเอเชียทั้งหลายนี่ไปหานี่หมดทุกร้านเลยนะครับซึ่งทางแบรนด์ Dior เองก็บอกว่ามันเป็นรุ่นที่ขายไม่ดีนะครับก็เลยสั่งมาน้อยมากแล้วก็เอากลับเก็บสต็อกอย่างเร็วเลยก็เลยหาซื้อไม่ได้นะครับต่อมาก็ไปลอง Prada นะครับคือ Prada เนี่ยถ้าเกิดนึกภาพว่าเราอยากจะหา accessory ที่มันดูทางการดูภูมิฐานมากๆอ่ะ Prada นี่จะอยู่ในหัวผมนี่เป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับดังนั้นพอนึกถึงพวกสายห้อยคอแบบนี้ Prada ก็นอนมาเลยนะครับก็ไปดู Prada ซึ่งพอไปเห็นตัวจริงปั๊บมันสวยแหละนะครับหน้าตามันเป็นหนัง Saffiano เรียบๆดูเท่ๆนะครับแต่ว่าพอห้อยคอเท่านั้นแหละผมแอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างอะไรกับป้ายห้อยคอ ออฟฟิศทั่วไปอ่ะที่ผมพบเจอนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการห้อยจากด้านบนนะครับ แล้วก็มันแบบรูปแบบสายความหนาความอะไรอ่ะมันมีความ traditional อ่ะหรือว่ามีความแบบเป็นมาตรฐานของคนห้อยป้ายออฟฟิศมากๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันเท่นะ แต่ว่ามันก็ยังขาดอะไรบางอย่างไป สุดท้ายก็เลยลองอ่ะเลี้ยวไป Bottega Veneta ดูนะครับ เป็นแบรนด์ที่ชอบอีกแบรนด์หนึ่งอยู่ละ ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่าจะไปซื้ออะไรยังไงนะครับ ก็เข้าไปดูแล้วก็ถามเขาว่าเขามีพวก lanyard ไหมหรือว่าแบบพวก card holder ที่แบบมันห้อยคอเป็น lanyard ได้แบบนี้นะครับเขาบอกว่าก็มีนะครับก็ลองหยิบมาให้ดู ซึ่งพอเขาหยิบมาให้ดูเนี่ยเขาก็หยิบอันนี้มาให้นะครับมีอันเดียวเลยที่มันเป็น lanyard ห้อยคอนะครับสารภาพเลยว่าตอนแรกผมจับจับดูเนี่ยผมแบบเอ๊ะทำไมมันเป็นกระเป๋าที่มันดูแปลกจังเลยนะครับ card case อะไรทำไมห้อยมันอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ด้านบนแล้วก็ห้อยมาจากด้านบนตรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าแบบนี้เนี่ยเวลาอยู่บนคอเรามันก็เอียงสิอย่างเงี้ยเวลามันโดนน้ำหนักถ่วงอ่ะมันก็จะมีความเอียงๆแบบนี้ดูไม่ตรงมันจะดูประหลาดไหมมันดูแบบ มันคงแปลกตาน่าดูเลย แต่พอห้อยคอเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็ลองส่องกระจกดูนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันดูเหมือนไม่ใช่เป็น card holder เลยอะคือมันดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่พนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่ทำงานในตึกที่จะต้องห้อยป้ายพนักงานอะเขาจะแขวนอะไรแบบนี้กันอะมันดูแตกต่างมากๆนะครับดังนั้นก็เริ่มแอบเอ็นเอียงแล้วว่า มันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะที่มันเป็นอะไรที่มันดูแบบเอียงๆดูไม่ตรงดูมีความไม่ได้โชว์ตัวการ์ดไม่ได้โชว์ตัวยี่ห้ออะไรมากเท่าไหร่อ่ะแต่ว่ามองปั๊บมันก็ยังรู้สึกว่ามันสวยแล้วก็มันมีเอกลักษณ์ความเป็น Bottega Veneta อยู่ในตัวด้วยนะครับแล้วก็ตัวหนังเนี่ยมันเป็นหนังสานที่มันเป็นช่องใหญ่นะครับคือ Bottega Veneta เนี่ยมันจะมีรุ่นมาตรฐานที่ช่องมันจะเล็กกว่านี้ ซึ่งอันนั้นน่ะมันจะเริ่มดูมีความคลาสสิกมีความย้อนยุคละแต่พอพวกที่มันเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้มันก็ดู modern ขึ้นดูทันสมัยมากขึ้นนะครับสุดท้ายลองไปลองมาชอบแฮะนะครับก็ลองซื้อมาใช้งานดูเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะมีรูปแบบการใช้งานไม่ได้เยอะมากนะครับก็เลยเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปสาเหตุที่ผมซื้อมาใช้งานให้ฟังกันก่อนนะครับอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยมาดูฟังก์ชันกันก่อนนะครับว่าทำอะไรได้บ้างฟังก์ชันนี่พูดง่ายมากเลยนะครับก็ใส่การ์ดได้ประมาณ2ใบนะครับแล้วก็มีสายห้อยคอแบบนี้ซึ่งช่องใส่การ์ดเนี่ยก็จะเป็นช่องอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีซิปไม่ได้มีแบบตัวแม่เหล็กอะไรมาคุมให้มันมีความแน่นหนามากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเปิดโล่งๆมาเลยนะไม่มีพวกแผ่นพลาสติกอะไรมาให้นะครับซึ่งผมจะลองเอาการ์ดที่ความหนาเนี่ยจะเท่าๆกับพวกการ์ดพนักงานหรือว่าบัตรเครดิตทั่วไปเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับลองใส่ให้ดูนะเสียบเข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับคือพอเสียบเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยตัวซองมันไม่ได้ดูพูนหรือว่าดูหนาขึ้นมามากเท่าไหร่นะก็จะนูนขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยมีความแน่นมากๆนะอันนี้ผมลองใส่แล้วก็ลองเขย่าให้ดูแบบนี้นะครับคืออันนี้เขย่าแบบแรงมากๆนะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับดังนั้นเอาเรื่องความแน่นหนาเรื่องการใส่การ์ดอันนี้อยู่ยาวๆแล้วก็ไม่ร่วงแน่นอนนะครับการ์ดจะบางกว่านี้ก็ใส่ได้ดีนะเพราะว่ามันจะมีไอช่องด้านข้างตรงนี้ที่มันคอยออกแรงบีบตัวการ์ดอยู่ให้แบบมันไม่หลุดนะครับซึ่งพอเราใส่เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมีการเปิดโชว์หน้ามาแบบนี้ ดังนั้นใครที่ทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็ตัวการ์ดมันมีหน้าตาของตัวบัตรต้องมีหน้าพนักงานอ่ะมันก็จะมีช่องให้แสดงให้เห็นอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็มันจะมีข้อดีตรงที่สำหรับเครื่องอ่านการ์ดที่มันอาจจะไม่ได้แรงมากอ่ะมันก็สามารถใช้ตรงนี้ตึ๊ดเข้าไปนะครับแบบตึ๊ดแบบนี้มีการเปิดช่องประมาณหนึ่งทำให้มันก็ไม่ได้ขวางรบกวนสัญญาณอะไรนะครับแต่จริงๆในการใช้งานนะเราสามารถตึ๊ดฝั่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหนังอ่ะมันก็เหมือนกับเอาการ์ดใส่ในกระเป๋าตังค์อ่ะอย่างเวลาคนที่ใช้บัตร BTS อะไรแบบนี้เราก็สามารถเอาอันเนี้ยไปตืดได้เลยเหมือนกันนะครับคนที่ใช้แบบนั้นมาก่อนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันทะลุผ่านกระเป๋าตังค์ทั่วไปได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นอันนี้มันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับบัตร BTS หรือว่าบัตรต่างๆนานาที่เราพกพาไปไหนมาไหนก็ได้เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆพกบัตรเครดิตใบหนึ่งบัตรประชาชนใบหนึ่งหรือว่า BTS ใบหนึ่งบัตรเครดิตใบหนึ่งหรือจะสลับคู่กันอะไรยังไงก็ได้หรือว่าจะยัด3ใบเลยก็ได้นะครับอาจจะนูนๆหน่อยแต่ก็พอยัดได้นะครับเท่านี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นกระเป๋าตังค์ที่ห้อยคอปั๊บออกบ้านได้เลยนะก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานในการใส่บัตรนะก็ง่ายๆแบบนี้เลยใส่บัตรใบ2ใบ3ใบก็ว่าไปนะครับส่วนต่อมาคือเรื่องของตัวสายห้อยคอสายห้อยคอเนี่ยเป็นสายที่จริงๆปรับระดับได้หลายเลเวลเหมือนกันนะครับแต่ว่าการปรับเนี่ยมันไม่ได้ปรับสะดวกนะเพราะว่ามันต้องเป็นการผูกปมแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับให้มันยาวขึ้นนะเพื่อนๆก็ต้องแบบคลายปมนะครับแล้วก็มัดที่ตรงต้นๆตรงนี้นะให้มันมีช่องตรงนี้เยอะนะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆมันสามารถปรับให้แบบมันยาวมันสั้นได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับคืออย่างอันเนี้ยเวลาผมซื้อมาจากช็อปอ่ะเขาจะมีการมัดมา2ปมแบบนี้ตรงเนี้ยมัดเพื่อให้ตรงเนี้ยมันไม่เขยื้อนนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจะมัดเพื่อเป็นปมที่เอาไว้อยู่กับคอเราซึ่งถ้าเกิดรู้สึกว่ามันสั้นไปเพื่อนๆคลายปมตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็จะได้ความยาวเพิ่มมาอีกหน่อยนึงซึ่งถ้าเกิดสั้นไปอีกก็ขยับปมตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับก็เป็นรูปแบบการผูกปมผูกเชือกเพื่อปรับความยาวความสั้นอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับหรือถ้าเกิดยาวไปเพื่อนๆมามัดตรงนี้ก็ได้นะสมมติผมมัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะอย่างเงี้ยก็มัดไปแบบนี้ก็ได้เพิ่มปมมาอีกปมหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะสั้นขึ้นมาอีกหลายเซนเหมือนกันนะ วิธีการปรับก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในการใช้งานเนี่ยคนที่ชอบปรับความสั้นความยาวบ่อยๆก็จะไม่สะดวกมากนะแต่ผมก็เชื่อนะว่าไม่ได้มีคนที่จะมานั่งปรับอยู่เรื่อยอยู่แล้วนะครับปกติเวลาเราใช้อะไรพวกนี้เราก็จะปรับมันทีเดียวนะแล้วก็ใช้มันยาวๆไปเลยนะครับแทบจะไม่เปลี่ยนเลยด้วยซ้ำนะดังนั้นก็โอเคใช้งานได้ดีไม่มีปัญหานะครับส่วนตัววัสดุที่ได้ให้มาเนี่ยก็ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าเป็น 50% lambskin นะครับก็คือเป็นหนังแกะก็คือส่วนที่มันเป็นลายสานอย่างเงี้ยอันนี้เป็น signature ของเขาอยู่ละหนังจะมีความละเอียดมากๆนะครับแล้วก็สังเกตดูข้างๆเนี่ยจะแบบมีความแบบเป็นหนังบางๆนะครับตัดเย็บมันดีมากนะอย่างเนี้ยบเลยแล้วก็การเย็บด้ายเย็บมุมนี่คือ perfect มากนะครับสัมผัสของหนังแกะเนี่ยมันนิ่มมันฟินมากๆเลยนะครับเวลาลูบๆนี่แบบโอ้โหมัน smooth อะแล้วก็ผมชอบมากเลยนะเวลานั่งว่างๆไม่มีอะไรทำอะเอาหนังขึ้นมาดมนะครับหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนผมนะคือพวกนี้หนังมันแบบมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันอะที่แบบมันฟอกมามันแบบผ่านกระบวนการมาแล้วแบบมันหอมอะมันเป็นหนังที่แบบกลิ่นดีมากๆนะครับอันนี้ก็เป็น โรคจิตอย่างหนึ่งของผมเหมือนกันนะที่แบบว่างๆไม่มีอะไรทำก็ดมเล่นนะครับหลายๆคนเห็นก็งงๆหน่อยแต่ก็เป็นความสุขประเภทหนึ่งของคนชอบเครื่องหนังอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วนหนังวัวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นด้านหลังตรงนี้เพราะว่าเท่าที่ลองจับๆดูพวก lining ด้านในเนี่ยคือตรงนี้ด้านนอกเนี่ยยังคิดว่าน่าจะเป็นแพะอยู่นะครับแต่ว่าด้านใน lining เนี่ยอันนี้น่าจะวัวละเพราะว่ามีความแข็งขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วก็ลูบๆไปอ่ะมันไม่ได้แบบนุ่ม smooth เหมือนกับพวกด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านในจะมีซ่อนโลโก้ Bottega Veneta ไว้ตรงนี้ด้วยนะก็เป็นการซ่อนแบบไม่ตะโกนนะครับคือจริงๆยี่ห้อนี้มันตะโกนแหละนะครับเพราะว่าหน้าตามันเนี่ยแค่เห็นมันก็รู้ละว่ามันคือ Bottega Veneta นะครับแต่ว่ามันเป็นการตะโกนแบบไม่ logomania ก็คือแบบไม่ต้องมีการแสดงโลโก้อ่ะเป็นการตะโกนด้วย signature ของเขาอ่ะซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่มันเท่มากๆเลยนะครับโดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะสำหรับพวกวัสดุแล้วก็การใช้งานนะครับส่วนเรื่องของไซส์เนี่ยเดี๋ยวผมแปะ detail จากหน้าเว็บให้นะครับไซส์ก็ตามนั้นเลยนะค่อนข้างจะตรงเลยนะครับโอเคมาคุยเรื่องการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับจากที่ผมใช้งานมานะต้องบอกเลยว่าเป็น card holder ห้อยคอใบหนึ่งที่คนทักเยอะเหมือนกันนะคือทีแรกผมคิดว่ามันก็คงเป็นอะไรที่มันก็ดูแบบไม่ได้เด่นอะไรอะแล้วก็มันเป็นหน้าตาเรียบๆแล้วก็มันก็เป็นหนังสานที่มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับแต่พอเอาใส่ไปทำงานนะลองเอาเข้าไปหาเพื่อนๆดูเนี่ยเขาก็แบบ มีการถามเหมือนกันว่าเฮ้ยคืออะไรยี่ห้ออะไร Bottega เหรอทำไมแปลกดีจังห้อยแบบเอียงๆแบบนี้นะครับคนก็ถามคนก็แบบหยิบไปดูสนใจประมาณนึงนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ทำงานประมาณนึงแล้วนะครับก็คือมันสามารถสร้างความแตกต่างแล้วก็สร้างความโดดเด่นในการใช้ accessory พวกตระกูลที่ห้อยการ์ดอ่ะก็คือแบบตอบโจทย์เลยนะครับดึงดูดความสนใจจากคนภายนอกได้แบบสบายๆเลยนะครับดังนั้นแน่นอนคนที่อยากได้อะไรที่มันแบบมีเอกลักษณ์หน่อยไม่อยากจะซ้ำเลยนะครับอยากจะเฉิดฉายขึ้นมานิดนึงเวลาอยู่ในออฟฟิศหรือว่าอยู่ในที่ทำงานไอเนี้ยตอบโจทย์แน่ๆนะครับแต่ต้องอย่าลืมนะว่าที่ทำงานแต่ละที่มีกฎกติกามารยาทที่ไม่เหมือนกันนะครับบางที่อาจจะไม่อนุญาตให้เราใช้อะไรแบบนี้ได้นะครับเราก็ต้องตามนั้นนะแต่ถ้าเกิดบางที่ฟรีสไตล์นะปกติบัตรพนักงานหรือไม่ห้อยก็ได้นะครับเราก็ใช้ใบนี้เป็นทั้งกระเป๋าตังค์เป็นทั้งที่ห้อยบัตรพนักงานไปในตัวเลยก็ได้นะครับแล้วก็เวลาใส่กับอันนี้คือมันทำให้การแต่งกายเรามันดูเท่ขึ้นด้วยนะยกตัวอย่างว่าวันไหนผมแบบแต่งตัวเรียบๆเลยอะเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดานะครับไม่มีอะไรที่มันดูแบบมีความเป็นแบรนด์เนมหรือว่ามีของที่มันดูเด่นขึ้นมาเลยอะพอจับอันนี้ห้อยคอปั๊บเนี่ยกลายเป็นแบบมันเก๋เลยนะมันดูแบบมีความชิคๆขึ้นมามีการใช้ detail ของ Bottega Veneta อยู่บนตัวเราแบบนี้นะครับก็ดูเท่ขึ้นมาประมาณนึงเลยนะอันนี้ผมก็รู้สึกว่าชอบนะเวลาใส่ใช้งานแต่งกายมันดูง่ายดีนะครับมันดูแบบเสริมลุคให้เราได้อีกประมาณนึงเลยส่วนเรื่องการใช้งานฟังก์ชันการตืดบัตรเข้าตึกอะไรแบบนี้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับสะดวกมากก็ห้อยอยู่บนคอแล้วก็ตืดได้เลยนะครับส่วนเรื่องความทนทานอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าหนังพวกนี้ ระยะยาวมันจะมีความนิ่มขึ้นแล้วก็เปื่อยขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ คือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของหนังประเภทนี้ของ Bottega Veneta อยู่แล้วนะครับ ว่าแบบมันจะมีความแบบเป็น patina ขึ้นความคล้ำตามกาลเวลานะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหนังพวกนี้มันจะไม่ได้ทนเวอร์เหมือนกันกับพวก canvas หนาๆเคลือบมาเต็มๆนะครับ คืออย่างโดนน้ำอย่างเงี้ยก็ต้องรีบเช็ดอะนะครับ ไม่รอให้มันซึม ไม่รอให้มันเกิดเป็นจ้ำๆนะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะแบบเป็นรอยด่างได้นะ ดังนั้นเรื่องการใช้งานการระมัดระวังทั่วไปก็ต้องอาศัยการใส่ใจประมาณหนึ่งนะครับ ก็เป็นอะไรที่อาจจะจุกจิกเล็กน้อยสำหรับคนบางคนนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ คือราคามันก็ไม่ได้แพงเวอร์แบบเป็นแสนๆอะไรแบบนั้นนะดังนั้นก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมทำใจล่วงหน้าไว้แล้วว่าเดี๋ยวมันก็คงจะเละแหละนะครับ แต่ผมก็เน้นซื้อมาใช้งาน ยังไงเราทำใจไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็จะสบายใจในการใช้งานมากขึ้นนะครับ ส่วนราคาใบนี้นะจากช็อปไทยอยู่ที่ 14,700 บาทนะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างจะสูงประมาณนึงนะ ถ้าเกิดเทียบกับฟังก์ชันที่เราได้นะครับ ใส่การ์ดได้แค่ใบ2ใบแล้วก็ห้อยคอได้แค่นี้มันแบบมันพอๆกับพวก card holder เลยนะครับที่มันใส่แบบได้4ใบ6ใบนะครับดังนั้นก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการฟังก์ชันประมาณนี้ไหมแล้วก็หน้าตาแบบนี้ถูกใจไหมนะครับถ้าเกิดถูกใจเนี่ยไม่มีคำว่าแพงอยู่ละนะครับยังไงก็ลองไปดูได้ที่ช็อปไทยก็มีขายอยู่นะซึ่งมีสีอื่นด้วยนะสีอื่นนี่แบบจี๊ดๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดถามผมผมว่าเอาเรียบๆคุมโทนใส่ใช้งานแบบ safe safe ปลอดภัยไม่มีใครมาว่าเนี่ยสีดำนี่คือ safe สุดนะครับยังไงก็ลองไปซื้อกันได้ที่ช็อปของ Bottega Veneta ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ